ฟินกันทั่วโลก มาร์คต้วนดึงใหม่ดาวิกาขึ้นแท่นนางเอก MV เรียกว่าทำเอาเหล่าอากาเซ่กรี๊ดกันสุดพลังเสียง เมื่อนักร้องหนุ่มสุดฮอตมาร์คต้วน เตรียมคัมแบ็กต้อนรับเดือนเกิดของตัวเองแล้ว ยังเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่อีกด้วย โดยจะปักหมุดปล่อยมิวสิกวิดีโอให้แฟนๆทั่วโลกได้รับชมกัน ในวันที่ 1 กันยายนนี้ ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างคาดเดาว่านางเอก MV เป็นใครกันนะ เมื่อมาร์คต้วนได้ออกมาโพสต์ภาพโปรโมทลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งล่าสุดมาร์คต้วนก็ได้ออกมาเฉลยว่านางเอก MV คือนางเอกใหม่ดาวิกา โดยโพสต์ภาพใน IG Story พร้อมแคปชั่นว่า Special thanks to Davika for being part of this ซึ่งทางด้านสาวใหม่ดาวิกาก็ได้ออกมาโพสต์เผยความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับมาร์คต้วนผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า สนุกมากที่ได้ร่วมงานกับมาร์คและทีมงานของมาร์คทุกคนดูแลใหม่ดีมากๆ น่ารักสุดๆ คอยถามเสมอว่าใหม่โอเคไหม และที่สัมผัสได้ก็คือความเก่งของมาร์ค เพราะเขาคุมและใส่ใจทุกรายละเอียด เขาดูรักงานเขามาก ปร.เลี้ยงอาหารเยอะมาก